สวัสดีครับ เอฟซี ปี่น้อยครับ ปี่น้อยลุกต้งมาครับ เมียเยียะกับข้าวถ้านะครับเนาะ วันนี้ต๋ำน้ำพริกโอ๊ะโล๊ะครับ น้ำพริกโอ๊ะโล๊ะก็คือ น้ำพริกป๋าต้มนะครับเนาะ ป๋าเล็กป๋าน้อย เป๋นกุ้งเป๋นปูใส่ตวยกั๋น ต้มตวยกั๋น ต๋ำน้ำพริกโอ๊ะโล๊ะครับ เป๋นน้ำพริกป๋านี่แหละเนาะครับเนาะ นี่ก็ผักต้ม ผักต้ม มะเขือต้ม ผักต้มกับหน่อต้มเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ความเป๋นเมืองครับ อยากกิ๋นอาหารเมืองๆ ไปร้านปี่น้อยครับ ร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองเนาะครับเนาะ สาขา 1 นวมินทร์ซอย 3 ครับ สาขา 2 สัตหีบเนาะครับเนาะ เป๋นเอฟซีปี่น้อยจะหันว่าปี่น้อยส่งวัตถุดิบไปอย่างสะปะสะเปดเนาะครับเนาะ บ่ว่าเป๋นหน่อไร่หน่ออย่างสดๆ ส่งไปเถิงร้านแล้วเด้อครับเด้อ ปี่น้อยโพสต์ไปแล้วเนาะครับเนาะ เมื่อเจ๊านี่ นอนต้งนอนนากู้วันนะครับ ใจ๋ตุ้มใจ๋ใสเรียบร้อยปุ๊บ ปี่น้อยก็กลับมาบ้านกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำเนาะ เดี๋ยววันนี้จะไปตัดหญ้าแลงมาเซครับ หญ้าก็ยาวยาว ช่วงนี้ก็น้ำเริ่มลดเริ่มแห้งพ่องละเนาะครับเนาะ แหมน้อยก็จะได้ทำร้านแลงมาเซแล้วครับ ปล่อยมันลดมันอย่างดีๆ ก่อน ขัวข้ามตางก็เหลือต่อสามแก่นครับ อยากกิ๋นอย่างเมืองๆ ลืมไปอุดหนุนปี่น้อยนะครับเด้อ ร้านอาหารเหนือบ้านคนเมือง จัดวัตถุดิบไปอย่างคึครับ กับข้าวเมืองๆ มีเป๋นร้อยเมนูนะครับเนาะ แล้วปะกั๋นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ